ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ KNT Gamer นะครับ นะฮะตอนนี้ก็จะมายิงซอมบี้เลือกสัตว์กันนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมกันนะฮะมาเลย เริ่มมาคืนที่1นะฮะกับปืนลูกซองอ้าวปืนกำนันกูหายไปแล้ว เปลี่ยนปืนกลกากๆปืนอีทัว เมื่อกี้กูถือปืนนี่อยู่ไม่ใช่เหรอ กำนันอ่ะเฮ้ยปืนกำนันอ่ะ ปืนแยกลูกสาวกูทำไมฮะ เฮ้ยอีห่าจระเข้ออกไป ผีเผลอเหี้ยเนี่ยเต็มไปหมด จะเกิดทำไมหายเนี่ยไม่เรียกพวกกูมั่งวะ ออกไป อีควายเอ้ยกัดกูอยู่นั่นแหละ ดุยแม่งมาชอบตกตรงหน้ากูเนี่ยไอควาย อีเคเหี้ยนี่ก็คานไม่มีขามันยังเดินได้เนาะ แม่งโหดว่ะจระเข้กูไม่เลี้ยงหรอกไอ้เหี้ยแบบนี้ไม่เจอมันเนี่ย จระเข้หาอะไรไม่มีขาแม่งเดินได้ ถามจริงมึงเป็นงูหรือเป็นไอ้เข้แน่วะ ฮะ ควายเอ้ย พวกมึงได้แค่แต่กินกูเนี่ยแหละวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรหรอก สัตว์ ดูดิอยู่ดีแม่งก็ตกมาจากท้องฟ้า เกมเหี้ยเนี่ย อยากจะเตะอีเข้ผู้เหี้ยนี่จริงๆเลย แม่งไม่มีขาเสือกเดินได้ บ้าหรือเปล่าวะ โอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ถือขวานมาเริ่ม มึงคิดจะมาฟาดหัวใครวะ หัวกูเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ยต้องวิ่งกูต้องหนีอีกใช่ไหม ชีวิตนี้กูต้องหนีมึงอีกใช่ไหม มึงถึงจะพอใจกันอะ โอ้ดูดิ โคอินเคมาจากไหนก็ไม่รู้แม่งคานได้ด้วยเนาะไอ้เคพันใหม่ หลบไปดิพี่อะ พวกมึงกากกันหมดแหละวันๆนะได้แต่รุมเขา จริงๆก็เรียกพวกกูมั่งดิ ให้กูพวกแบบพวกมึงอะ กูก็ชนะพวกมึงได้เหมือนกันอะ เห็นปะเห็นปะ ถ้าเกิดกูมี2คนมึงก็สู้ไม่ได้เห็นปะ ไอ้ที่นี่กระโดดได้ด้วยเนาะตัวใบเอฟ ตายหมด อีออกไป เสร็จแล้วเดี๋ยวกูหา ปืนก่อนมึงโดนแน่ เก่งจริงๆเก่งจริงๆกับคนไม่มีปืนเนี่ย เดี๋ยวมึงมาจากไหน เอาครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็น part สุดท้ายนะฮะผมไม่จะเล่นต่อนะฮะเกมนี้ เล่นแค่3 part พอนะฮะ ผมจะไม่เล่นเกมนี้อีกแล้วนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามันโกงไงไม่รู้นะฮะ หรือว่าผมกราบเองก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันผมจะเล่นในนี้เป็น part สุดท้าย แล้วผมจะเปลี่ยนเกมอื่นเล่นเลยผมจะลบเกมนี้ทิ้ง ไม่ไหว กับการโกงดูนี่ฮะจระเข้เฮียไม่มีขาเสือกเดินได้ มันจะเกินแล้วมันจะโกงเกินไปแล้ว ขนาดกูมีมือมีแขนกูยังแพ้มันอะ มันมีอะไรมีแค่ปาก ดูนะ กระดึบมาหากูแล้วกูก็ตาย แน่อย่างนี้กูต้องล้างแค้นก่อนรบ กูต้องล้างแค้นก่อนรบว่ะ ออกไปสัตว์ อยากจะได้ปืนใหม่จริงๆปืนแบบแรงๆอ่ะ อย่างนี้กูก็ไม่ไหวนะฮะมาเยอะอย่างนี้กูก็ต้องหนีดิครับ มาอย่างนี้กูหนีครับ โอ้ยมาเยอะไปมาเยอะไป โอ้โหเฮียนี่วิ่งเร็วว่ะ ดูดิ ไม่มีขาแม่งเสือกวิ่งเร็วกว่ากูอีกอะจะตามทันแล้วเนี่ยโกงชิบหาย อีห่า ปืนก็ตกโคตรไกลกูต้องเดินมาเก็บเนี่ย บอสเบิร์ดแม่งมาจากไหนอีกเนี่ย โอ้โหบอสแม่งมีขวานเบอร์เอฟมึงมาฟันหัวใครวะอยากรู้อ่ะ ออกไปไกลๆอย่ามาแตะกู อะไร อะไรพวกมึงอะไรของพวกมึง โอ้โหตังเต็ม ตังทั้งนั้นนะเงินทั้งนั้นเก็บก่อนเอาไปซื้อปืน เงินทั้งนั้น งานนี้ก็ต้องมีเสียมีเลือดมั้งวะอะ งานนี้ต้องตายไปข้างหนึ่งอะ เก็บปืนก็ไม่ทันอีกกู โอ้ยจระเข้ยักษ์มึงตกมาจากไหนเนี่ยไม่เดินอีกแก นะฮะก็ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอลาก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้กด Subscribe ด้วยนะครับ